คุณประมูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณบินครับและท่านผู้ชมครับ
ออกโฉนดที่ดินไม่ได้เนี่ยคุณครอบครองที่ดินอะไรอยู่ครับ
ครับ
เอ่อเหตุ ปัญหาเรื่องที่ดินนี่เหตุเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับคุณทักษิณเป็นนายกรัฐบาลก็บอกว่าให้ หมู่สามกับหมู่สี่อำเภอทุ่งว่าเนี้ยออกโฉนดกันให้หมดแล้วก็ให้เอาโฉนดสคเออไม่ใช่เอานตสามสคหนึ่งไปรวมไว้ที่บ้านผู้ใหญ่ เสร็จแล้วก็เขาจะ มาทำรังวัดให้ ปรากฏว่า ชาวบ้านหมู่สามกับหมู่สี่สามสิบเจ็ดครอบครัวก็เอาสคหนึ่งกับนสสามเอาไปตั้งไว้บ้านผู้ใหญ่
ครับ
หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาแล้วก็เงียบหายไป ผมก็กลับมาจาก ทำงานแล้วก็ถามเขาบอกว่าให้โทรไปที่ ที่ดินละงูก็โทรไปถามเขาบอกว่าหายหมดแล้ว ถามว่าหายไปตอนไหนเขาบอกว่าน้ำท่วม
อืม
ทีนี้ผมก็ติดตามมานี่สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าไม่พบคุณถนอมพบแต่เจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาก็เขาก็เปลี่ยนนายอำเภอก็ก็เปลี่ยนหัวหน้าที่ดินเดี๋ยวเขาเขาสั่งให้ไปคุยกับ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับคุณประมูลครับเดี๋ยวคุณกสินหยุดตรงนี้ก่อนครับ
หน่วยเดิน
คุณกสินฮะ หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนครับ
อืม
อ่าสื่อสารกับทีมงานอยู่เนาะ เอ่อ สามสิบเจ็ด ราย
ประมาณนั้นแหละครับ
สามสิบเจ็ดราย
ครอบครัว อืม
ที่เอานสสามกับสคหนึ่งไปไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพื่อ
สคหนึ่ง
ครับ
จะไปติดต่อ
เพื่อเพื่อเพื่อเขาจะมาวัดให้ครับ
เจ้าพนักงานที่ดินที่ละงูเพื่อมาทำการรังวัดออกโฉนด
ออกโฉนดอืม
ครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามีแต่หลักหลักเขตที่เขามากองไว้แล้วก็มาแจกตามหมู่บ้าน
อันนี้
ภายในเดือนนั้นก็หายไปเลย
โอเคโอเคโอเค แล้วก็ เราได้ไปติดตามว่าเอกสารของเราเนี่ยทั้งสคหนึ่งทั้งนสสามนั่นน่ะ ยังอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ไหม
วันผู้ใหญ่ไม่มีผู้ใหญ่บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็เอาไปตั้งแต่วันมารวบรวมนั่นแหละครับ
เดี๋ยวคุณกสินอย่าเพิ่งไปดิครับรอฟังให้จบครบแป๊บหนึ่งครับอ่า
อ๋อ
อ่าโอเคไปฟังข้างนอกได้โอเคอนุญาต
อ่า ไม่ได้ยินเสียง
อื
<laughs> ครับ
ม ทีนี้ไปติดต่อที่เจ้าพนักงานที่ดินที่ละงูแล้วเขาบอกว่าเอกสารไม่มีอยู่แล้ว
ครับหายไปแล้ว
คือ เอกสารชาวบ้านหายแต่มันก็ต้องมีอยู่ใน
เห็นบอกว่าน้ำท่วม
ไม่ระวางอะไรต่างๆหลักฐานมันก็ต้องคัดได้ดิ
อืม
เออ
ผม
เอาของคุณประมูลผมยังไม่คุยตอนนี้นะเดี๋ยวขอคุยกับเจ้าพนักงานที่ดินละงู
อืม ครับ
ครับผม
สาขาละงูนะใช่ไหม
สาขาละงูครับผมที่ทุ่งว่านี่เราไปติดตามดูแล้วสคหนึ่งหายไปหมดแล้วของเก่าหาตัวเลข
อ่า
ไม่พบแต่ว่าของผมยังพอมีจำผมจำหมายเลขสคหนึ่งไว้ได้แต่ว่าคนอื่นหลายๆคน
เขาไม่มีสำเนาอยู่เลยเหรอ
เออไม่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 มีปัญหาไม่ได้ที่ทุ่งว่านี่เขาเขาย้ายไปละงูนั่นแหละครับ
ของคุณของคุณมีสำเนาไหม
ของผม สำเนา ไม่มีครับหมดนไปเป็นนสสาม แล้วก็ก็ไม่มีตอนนี้ก็จะไม่มีหลักฐานอะไรก็ต้องเสียสิทธิ์การทำธุรกรรมอยู่
เอาเอาทีมงานต่อต่อ ทีมงานต่อพี่เจศักดิ์เข้ามา ช่วยช่วยขอความรู้ตรงนี้แป๊บคุณประมูลแป๊บเดียวนะ
อืม แป๊บหนึ่งครับคุณประมวลครับ
อืมเดี๋ยวขอขอฟัง
เดี๋ยวให้อาจารย์เจศักดิ์เข้ามาช่วย
หลักเกณฑ์จากพี่เจศักดิ์แป๊บหนึ่งนะครับเรื่องนี้นะ
เออ สามสิบเจ็ดครอบครัวเลยนะ
ครับผม
เออเอาคุณรอฟังเงียบๆก่อนนะอย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวรอรอพี่เจศักดิ์เข้ามานะ
ครับผม
อือ
ครับ
ครับเนี่ย
เอาไปที่ท่านเจศักดิ์ก่อนนะครับคุณประมูลครับ
ครับ
ครับครับไม่มีปัญหาครับ
โอเค
ครับอืม
พี่เจศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณบุญครับ
เกิดปัญหาว่าชาวบ้านที่ทุ่งว่าสตูลนะครับคือผมเข้าใจว่านักการเมืองประเภทหาเสียงอะ หาเสียงเอาชาวบ้านเอานสสามเอาสคหนึ่งไปไว้บ้านผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาทำการรังวัดออกโฉนดให้หาเสียงไง
อืมหาเสียง
หาเสียงเอาเสามาวางไว้แล้วด้วยเออแล้วสุดท้ายก็หายไปแล้วก็บอกว่าเอาน้ำท่วมที่ดินน้ำท่วมเอกสารหายหมดแล้ว
อ่าพร้อมแล้ว เอกสารหายอืม
ชาวบ้านก็เลยไม่มีทั้งสคหนึ่งนสสามจะไปออกโฉนด ถูกไหมคุณประมูลถูกไหม
อ่าถูกครับโอเคครับ
อืมทำยังไงครับพี่เจศักดิ์ครับถึงจะได้ตามเรื่องเดิมได้ครับพี่ครับ
ติดตามมาสิบกว่าปีแล้ว
เออขอโทษนะคุณถนอมเออเหตุเกิดปีไหนครับเนี่ย
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าครับคุณทักษิณเป็นนายกครับ
อ๋อสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สี่สิบตั้งแต่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเนี่ยมันเป็นโครงการของท่านนายกที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้นะครับ
ครับผม
คือเร่งรัดนะฮะเป็นการเร่งรัด ที่ว่าที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าสคหนึ่งมันค้างออกโฉนดอยู่แสนกว่าแปลงตอนนี้นะ
อืม
ก็เริ่มต้นมาจากตรงนี้แหละครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะ ทีนี้ว่า อ ของราษฎรตำบลทุ่งว่า ที่ว่าหายไปเนี่ย เกิดจากอะไรครับคุณคุณลุงประมูลครับ
เกิดจากว่าทางรัฐเขาว่าให้กรมที่ดินประกาศให้ชาวบ้านนำสคหนึ่งและก็นสสามไปรวมไว้ที่บ้านผู้ใหญ่ พร้อมกันนั้นเขาก็จะเอาหลักเขตมากองให้แล้วแจกให้กับหมู่บ้าน
อ่ะโอเคโอเคโอเค รวมบ้านผู้ใหญ่แล้วก็ให้ผู้ใหญ่นำส่งช่างรังวัด
ไม่เจ้าหน้าที่เขามารับไปเอง
สำนักที่ดินเพื่อเพื่อมาดำเนินการรังวัดนะครับ
เจ้าหน้าที่เขามารับหลักฐานกันสองคน
อ่าแล้วก็หายไปเอกสารหาย เอกสารหายหมดเลยนั่นไงฮะ
ฮะ ตั้งแต่เริ่มก็ปีต่อมาผมก็ติดตามไปเขา
อ่าไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าฮะเสียเวลา
คุณประมูลคุณประมูลเออคุณอย่าเล่าคุณอย่าคุณอย่าพยายามเล่ามันเสียเวลานะ
เวลารายการของคุณถนอม
ครับครับ
คุณบอกเลยว่า
เอาเอาเป็นว่ามัน
เอา
เอกสารหายหมดเลย
มันหายไปใช่ไหม
หายไปเขาอ้างว่าน้ำท่วมครับ
น้ำท่วมที่ไหนใครใครอยู่ในความรับผิดชอบของใครขณะที่หาย
เอ่ออำเภอละงูบอกว่าให้ถามไปที่จังหวัดสตูลโทรไปที่สตูลสตูลบอกว่าน้ำท่วม ที่ดินสตูลนะครับ
ไอ เขต รับผิดชอบของสำนักงานที่ดินสาขาอะไรครับ ของ
สาขาละงูครับ
พื้นที่ สาขาละงู
ครับ
ถ้าเขตพื้นที่รับผิดชอบของสาขาละงูก็ต้องถามสาขาละงูฮะ
ผมไปทุกปีนะครับแต่ว่าหัวหน้าเขาย้ายทุกปีแล้วก็เขาก็บอกว่า
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวกับหัวหน้าย้ายหรือไม่ย้ายแล้วลูกน้องจะอยู่หรือไม่อยู่ไม่เกี่ยว
อืมครับ
มันเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าที่จะต้องทำงานต่อเนื่องกันนะครับ
ครับผมเข้าใจอย่างนั้นแหละครับแต่ถ้ามันทำไม่ได้ครับ
ไม่ว่าใครจะอยู่ไม่อยู่นะครับ ต้องทำได้ครับต้องทำได้ฮะทีนี้
มันต้องมีต้นขั้วอยู่ไหมพี่เจศักดิ์ครับ
เมื่อเอกสารหายนะคุณลุงประมูลนะฟังนิดหนึ่งนะ
ครับผม
เมื่อเอกสารที่ดินไม่ว่าสคหนึ่งนสามของ ประชาชนสูญหาย เนื่องจากว่าเจ้าที่รับเอาไป เตรียมการที่จะออกมาทำการรังวัดนะครับ ก็เป็นโครงการเดินสำรวจนั่นแหละนะ
ครับเดินตำรวจ
ก็ เอาหลักเขตมาส่งไว้บ้านผู้ใหญ่นะครับ
มาแจกแจกตามบ้านครบหมดแล้ว
เพื่อจะแจกจ่ายให้เจ้าของที่ดินเนี่ยนำไปปักหลักตามมุมเขตที่ดินแล้วก็จะนัดวันทำการรังวัดกัน แต่ปรากฏว่าโครงโครงการปีนั้นผมเข้าใจว่า ความพร้อมของเจ้าหน้าที่ มันไม่ไม่เพียงพอที่จะทำการรังวัดได้ทันนะครับ แล้วก็เอาเอกสารไปเก็บไว้ สุดท้ายก็หายไปหลักเขตบ้านผู้ใหญ่ก็มีคนมาเอาไปหมดนะครับ ทีนี้เมื่อเอกสารสคหนึ่งหรือนสามหายไปเนี่ย มันก็จะยังมี ต้นขั้วหรือฉบับสำนักงานที่ดินฉบับหลวงนี่ยังอยู่ที่สำนักงานที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารของใครหายไปยื่นคำขอ ใบแทนนะครับ ออกใบแทนมันจะหายมากี่สิบปีก็ก็แล้วแต่แหละแต่ว่าเมื่อมันหายจริงเนี่ยหรือชำรุดจริงเนี่ยนะ สามารถไปออกใบแทนขอออกใบแทนที่สำนักงานที่ดินในท้องที่ที่ที่ดินเราตั้งอยู่ได้ครับเอาสั้นๆอย่างนี้นะครับจะได้เข้าใจไม่ยากครับผม
ครับ
ต้องมาวัดสำรวจที่ดินใหม่ไหมครับ
อืม
เอาไม่ต้องฮะไม่ต้อง
ไม่ต้องครับใบแทนไม่ต้องครับ
สมมุติว่าผมจะพูดว่าผมไปอยู่สิบกว่าปีแล้วตอนนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่บอกว่าหาไม่ได้หาไม่เจอจะทำยังไงครับ
ไปขอออกใบแทนน่ะไม่ใช่ไปเอาใบเก่า
ก็ขอไปแทนนะครับขอไปแทนได้
ไปออกใบแทนครับไม่ใช่ไปเอาใบไปไม่
ขอออกใบแทนแต่เขาไม่ไม่ทราบว่าเออ แปลงไหนเออแปลงนั้นกี่ไร่มีหมายเลขอะไร
อ่าอย่างนี้ฮะอย่างนี้คุณลุงประมูลครับ
ครับ
คือเราจำผม เชื่อว่าเจ้าของที่ดินทุกรายจะต้องจำตำแหน่งที่ดินของตัวเองได้ในพื้นที่นะ
ได้ได้ครับ
ทีนี้อ่าทีนี้เมื่อเราไปติดต่อสำนักงานที่ดิน เราก็ไปที่ฝ่ายรังวัด ขอดูระวางแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ถ้าเป็นนสามกเนี่ยมันจะมีรูปแปลงที่ดินอยู่ในระวางรูปถ่ายทางอากาศนะ ที่ออกนสามนะ อยู่ตรงไหนหมู่บ้านอะไรชื่อชื่ออะไรหมู่บ้านเนี่ยนะที่ดินอยู่ตรงไหนเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่ในรูปถ่ายทางอากาศนั้นนะครับ
ครับปีที่แล้วผมก็ไปดูจี
เมื่อหาตำแหน่งที่ดินตามนสามได้ก็หาหาตำแหน่งตามนตามสคหนึ่งได้นะครับ
พีเอส ให้แล้วเขาเขาหาเจอแล้วครับ
เจ้าที่สามารถจะตรวจสอบ
อืม
ให้ได้นะครับว่าตำแหน่งที่ดินของคุณลุงอยู่ตรงไหนของพี่น้องประชาชน ที่สูญหายไปอยู่ตรงไหน นะครับสามารถทำได้สามารถตรวจสอบดูได้ในระวาง
ครับ ครับ
ตรวจสอบในระวางเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่มั่นใจก็ออกมาเอารูปถ่ายทางอากาศนะมาดูในพื้นที่เปรียบเทียบกันว่ามันตรงกันไหมนะครับ
อืม
แต่นี่เองฮะไม่ยากเลยครับเว้นแต่ว่าเจ้าที่จะบ่ายเบี่ยงไม่ทำให้แค่นั้นเองนะครับอันนั้นก็เป็น
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้รอ
อืม
เป็นเรื่องเรื่องความผิดของเจ้าที่แหละต้องรับไป
แผนที่วันแมปเป็นยังไงวันแมป
อ๋อ
ครับ
บอกให้รอวันแมป
เออ
มันคนละเรื่องกับขอใบแทนนะใช่ไหม
อ๋อวันแมปวันแมปไม่ต้องรอฮะวันแมปไม่ต้องรอถ้ามีหลักฐานอยู่แล้วเนี่ย
เออ ใช่
เว้นแต่ว่า
เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกว่ารอวันแมป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงฟังคุณลุงฟังนะ อ่ากรณี ถ้าที่ดินของเราเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเขตป่าหรือเขตที่ดินของรัฐนะครับไม่ต้องไปรอวันแมป
อืม
รอวันแมปนี่ผมไม่มั่นใจว่าลุงจะต้องรอไปอีกสิบยี่สิบปีนะครับ
ใช่ครับนานมากครับ
อืม
ตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาแนะนำอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อ๋ออันนั้นเรื่องของเจ้าที่แนะนำเขาอาจจะ
อืม
อ่าคือเขาจะคิดยังไงผมไม่ทราบในใจเขานะ
ผมผมถามอย่างนี้ได้ไหมพี่เจศักดิ์ครับว่า
ครับผม
น สสามนสสามกสคหนึ่งที่สูญหายไปเนี่ยสามารถขอออกใบแทนได้หมด
ได้ครับสคหนึ่งนไอ้นสามนสามกเนี่ยสามารถออกใบแทนได้
โอเค โอเคพี่ประมูล
สคหนึ่งก็สามารถคัดสำเนา จากต้นฉบับได้ครับ
ครับเอาละ
สำเนา
นะครับ
พี่ประมูล
ต้นฉบับ
ถ้า
พี่พี่
สคหนึ่ง
หากว่า
ประมูลพี่
หาไม่เจอกันหลาย
ถ้าหากว่าต้นฉบับ
ประมูล
คนครับ
สูญหาย
พี่ประมูลครับไม่ไม่ไม่พูดไปเรื่อยๆนะพี่นะจับประเด็นทีละชั้นกระชับกระชับพี่เจียศักดิ์อธิบายแล้วว่าโอเคเมื่อสูญหายไปไปขอออกใบแทน
อืม อืม
ไปขอออกใบแทนซึ่งเขาต้องออกให้เราได้อยู่แล้วเราก็เอาใบแทนนั้นนะถ้าจะเป็นสคหนึ่งเราก็เอาไปร้อง แต่พอได้ใบแทนมาเสร็จปั๊บก็ให้เขามาทำการรังวัดรังวัดเสร็จปั๊บก็ไปยื่นร้องต่อศาล
อืม
นะครับให้ไต่สวนสคหนึ่งถ้าเป็นนสสามกก็ไม่ต้อง นะครับก็ขอออกโฉนดรายแปลงไม่ต้องรอวันแมปอะไรทั้งนั้นแหละ นะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าที่แน่ๆก็คือพี่ไปขอ ใบแทนก่อน
อืม
นะแล้วก็ไม่ต้องไปแจ้งความด้วย นะครับใบแทนเนี่ยนะ ผมจะติดต่อเดี๋ยวนะ ผมรู้แหละว่าพี่ไปทำแล้วมันทำกันมาไม่ได้ถูกปฏิเสธมานะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แหละแล้วอ้างอิงโยนไปใส่วันแมปเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
วันแมปเจ็ดสิบหกจังหวัดตอนนี้เพิ่งทำได้สิบเอ็ดแล้วปีไหนจะเสร็จก็ไม่รู้
สิบเอ็ดอืม อืม
นี่คือปัญหา เดี๋ยวผมจะคุยที่ดินอยู่สาขาละงูใช่ไหม
ทนายเขามาขอหัวละห้าพันอยู่
คุณประมูลไม่พูดเรื่องอื่นครับ
อ่า นี่ไง
นะผมถาม
อืม
นี่ไงนี่ไง
ว่าที่ดินอยู่ละงูใช่ไหม
ครับผม
เอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปตามกับเจ้าพนักงานที่ดินละงู
ไม่ไม่ที่ดินอยู่อำเภอทุ่งว่าครับคุณถนอมครับ
อ่าอำเภอทุ่งว่าโอเค
อ่าถึงว่า
ครับแต่ว่า
เดี๋ยว นะทีมงานเก็บเรื่องนี้
ครับ
อ่าขอโทษนะคุณลุงอ่าที่ดินอยู่อำเภอทุ่งว่าแต่ว่า
ไว้ครับ
เขต
อ่าสำนักงานที่ดินที่รับผิดชอบเรื่องของโฉนดเนี่ยเป็นสาขาไหนครับ
นี่เมื่อก่อนนะทุ่งว่าเป็นคนจัดการแต่ว่าเขาบอกว่าทุ่งว่าโอนไปที่ละงูให้หมดแล้ว แล้วก็ให้ไปติดตามที่ละงู
ก็ต้องไปละงูครับต้องไปละงูครับ
แสดงว่า ละงูแล้ว
เอ่อที่
ครับสาขาละงู
คุณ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 ประมูลนะ
อืม
ที่ดินที่ดินนี่คุณอยู่คุณอยู่อำเภอทุ่งว่าใช่ไหม
ครับเหมือนเบิ่งเบิ่งว่าหมู่สามหมู่สี่ครับริมริมป่าชายเลนครับ
แต่ถ้าจะไปออกโฉนดไปออกที่ ถ้าจะไปออกโฉนดไปออกที่อำเภอละงูถูกไหม
อืม
โอเคครับ
โอเคแค่นั้นครับจบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม